น้ำนิ่งดีดีปะ อู้ขาดแม่งเอ้ย น้ำนิ่งดีดีปะ อู้ขาดแม่งเอ้ย ขาดวะโฟน อู้ยโฟนขาดวะ เอาไปอยู่วะ
โอ้ย อยู่ วัดถือเยอะ
ถือกันแล้ว นี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ขาดสายพี่อีพี่เด้โฟน
โอ้มากัดพี่แน่วะ
ไปแม่ไปตีของไอ้แม่
ก็อยากคอไอ้วะ
ไปไปตีของไอ้ไปพุ่นวะ
บอนถือกันแล้ว
ฮะ
ถือเบ็ดแล้ว
อู้ขาดเลยว่ะโฟนตัวบักใหญ่นึงนะ กูว่าแล้วพี่อีเอาไปอยู่โฟนเอ้ย
ไอ้ใช่ยังไง
คอฟิต
จบ
ไปเบิดเลยดวงเบ็ด เอาไปอยู่วะที่ไหน
สลิงก็ไป
ไปเบิดยังวะ
เรียบร้อย
กูสาต่อสายสลิงมาแต่สายพี่อีเอาไปอยู่ขาด
โอ้